สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆชาวราศีพฤษภทุกคนทุกท่านสู่ Tarot Therapy by Tey นะคะ วันนี้เรามาเช็คพลังงานภาพรวมของชาวราศีพฤษภในช่วงของปักหลังเดือนมีนาคม สองห้าหกหก กันนะคะ เพื่อนๆชาวราศีพฤษภนะคะ หรือเพื่อนๆที่เกิดระหว่างวันที่ ยี่สิบ เมษายนไปจนถึง ยี่สิบ พฤษภาคมนะคะ การแบ่งตารางราศีของช่องเราจะอ้างอิงตามศาสตร์ตะวันตกค่ะแต่ถ้าเพื่อนๆคนไหนอยากจะรับชมในการอ้างอิงตามโหราศาสตร์ไทย หรือลัคนาราศีก็สามารถทำได้นะคะ อย่างไรก็ตามค่ะ มันเป็นเพียงแค่พลังงานภาพรวมเท่านั้น เพราะฉะนั้นก็อย่าลืมที่จะรับชมด้วยการใช้วิจารณญาณนะคะ เรามาเริ่มต้นกันนะคะ ในส่วนของ สิ่งที่ผ่านมานะคะ ของชาวราศีพฤษภค่ะ คุณเจอกับสถานการณ์ไหนมาบ้างเรามาดูกันนะคะ Ace of Cups นะคะ แล้วก็ Ten of Cups ค่ะ วูชาวราศีพฤษภนะคะ ที่ผ่านมานะคะ สถานการณ์ของความรัก ความผูกพันในเรื่องของครอบครัว ความสัมพันธ์กับคนรอบข้างนะคะ มีความสุขสมหวังค่ะ ชีวิตของคุณนะคะ มีความมั่นคงแล้วก็เติมเต็มนะคะ บรรยากาศล้อมรอบภายในบ้านนะคะ ในชีวิตของคุณนะคะ เติมเต็มไปด้วยความรัก ความมั่นคง ความสุขนะคะ ความสมหวังนะคะ เป็นบรรยากาศของชีวิตที่ดีมากๆเลย บางคนบางท่านอาจจะมีในเรื่องของการแต่งงานนะคะ การได้รับข่าวดีในเรื่องของการมีบุตรการตั้งครรภ์นะคะ หรืออาจจะเป็นในเรื่องของการต่อเติมซ่อมแซมบ้านจัดฮวงจุ้ยภายในบ้านให้ดีมากขึ้น แล้วตรงนี้เนี่ยมันก็ส่งเสริมชีวิตของคุณให้ดีขึ้นโดยธรรมชาติด้วยนะคะ ในเรื่องของ สิ่งที่คุณรอคอยในเรื่องของการเงินการเริ่มต้นทางด้านการงานนะคะ ก็เป็นไปได้ด้วยดีนะคะ เรียกว่าชาวราศีพฤษภที่ผ่านมามีดวงชะตาชีวิตที่ดีขึ้นมากๆเลยนะคะ ถ้าเทียบกับเมื่อปี สองห้าหกห้า ที่ผ่านมานะคะ เรามาดูกันในส่วนของพลังงานของคุณนะคะ ด้วยไพ่ Moonology ค่ะ ในปักหลังเดือนมีนาคมนี้นะคะ ภาพรวมของชาวราศีพฤษภนะคะ เป็นอย่างไร โอ้โห A new start is coming ค่ะ เป็นช่วงเวลาที่ดีมากๆอย่างแน่นอนนะคะ ในช่วงปักหลังเดือนมีนาคมนี้ ชาวราศีค่ะพฤษภนะคะ ไม่ว่าคุณรอคอยข่าวดีในเรื่องการเริ่มต้นสิ่งไหนใดๆก็ตามอยู่นะคะ คุณจะได้รับข่าวดีนั้น และจะมีการได้ลงมือทำนะคะ อย่างจริงๆจังๆในปักหลังเดือนมีนาคมนี้แล้วด้วยนะคะ แล้วสิ่งนี้เนี่ยมันจะทำให้ตัวคุณเนี่ยก้าวเข้าไปสู่บทบาทใหม่ของชีวิตนะคะ มี chapter นะคะของชีวิตที่เปลี่ยนไปนะคะ ไปในทิศทางที่ดีขึ้นด้วยนะคะ เป็นพลังงานที่ดีมากนะคะ เป็นพลังงานที่คุณนะคะจะหลุดออกจากกรอบชีวิตเดิมๆ การใช้ชีวิตเดิมๆ แล้วก็ทัศนคติเดิมๆของชีวิตของคุณนะคะ ก้าวไปสู่สิ่งใหม่ แล้วก็เป็นการเติบโตทางด้านจิตวิญญาณด้วยนะคะ เป็นพลังงานที่ดีมากทีเดียวนะคะ โอเคค่ะ เรามาต่อกันนะคะ ในส่วนของการพยากรณ์นะคะ ด้วยไพ่ทาโร่ค่ะ พลังงานภาพรวมของชาวราศีพฤษภนะคะ ด้านการงานการเงินค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างในปักหลังเดือนมีนาคมนี้ Ten of Pentacles ค่ะ ว้าว Eight of Wands นะคะ แล้วก็อ่ะ ออกมา เอาใหม่นะคะ ขอหนึ่งใบนะคะ ขออีกหนึ่งใบนะคะ ให้กับชาวราศีพฤษภในด้านการงานการเงิน โอ้โห Hierophant เป็นพลังงานที่ดีมากๆ แล้วก็เป็นพลังงานที่ชาวราศีพฤษภจะได้เป็นตัวของตัวเองอย่างเต็มที่ อะไรก็ตามนะคะที่เป็นทุนดั้งเดิมติดตัวคุณมานะคะ past life skill นะคะ หรือจะเป็นในเรื่องของระบบการทำงานในรูปแบบของกงสีนะคะ เอ่อ การที่คุณได้ เอ่อ ร่วมหุ้นลงทุนกับญาติพี่น้องคนในครอบครัวหรือใครก็ตามที่เป็นกัลยาณมิตรในชีวิตของคุณนะคะ มาอย่างยาวนาน ในช่วงของปักหลังเดือนมีนาคมนี้ ความสัมพันธ์นี้ธุรกิจตรงนี้นะคะ มันจะตอบแทนคุณด้วยความมั่งคั่งร่ำรวยนะคะ ในเรื่องของการมี เอ่อ ฐานะที่มั่นคงนะคะ แล้วก็ไปในรูปแบบที่คุณเองชื่นชอบนะคะ อย่างเช่นในเรื่องของการที่ไม่อูฟูอะไรจนเกินตัวนะคะ ชาวราศีพฤษภเนี่ยชอบอะไรที่อยู่ได้นานๆ ไม่ฉาบฉวยนะคะ ชอบแบบเรียบหรูนะคะ ดูแพงอะไรแบบนั้นนะคะ ชีวิตของคุณเนี่ย กำลังจะเปลี่ยนแปลงไปในรูปแบบที่คุณต้องการแล้วนะคะ เอ่อ ใครที่ทำธุรกิจส่วนตัวนะคะ เป็นระบบกงสีนะคะ หรือว่าจะเป็นธุรกิจอะไรใดๆก็ตามในช่วงนี้จะมีโอกาสที่จะได้รับออเดอร์ลูกค้าเข้ามาอย่างต่อเนื่องเลยทีเดียวนะคะ ใครนะคะที่กำลังจะลงทุนนะคะกับการ เอ่อ รีโนเวทบ้านบริษัทนะคะ ต่อเติมเพื่อที่จะขยับขยายนะคะ พื้น เอ่อ พื้นฐานแรงงานในการที่จะรองรับ โอกาสที่จะมีเข้ามาในอนาคตนะคะ จะเป็นไปได้ด้วยดีเป็นการลงทุนที่ถูกต้องนะคะ ใครที่อยากจะเรียนรู้นะคะ ศึกษาอะไรใหม่ๆ เพื่อเพิ่มทัศ ทักษะนะคะ skill ของตัวคุณนะคะคุณก็จะได้ครูบาอาจารย์ได้แนวทางที่ดีนะคะแล้วสิ่งนี้เนี่ยคุณก็สามารถที่จะเอาไปถ่ายทอดกับลูกน้องบริวารของคุณได้ใช้ประโยชน์จากตรงนี้อย่างเต็มที่นะคะเรียกว่าเป็นการลงทุนที่ดีมากๆสำหรับชาวราศีพฤษภเลยค่ะแน่นอนค่ะสิ่งสิ่งนี้นะคะจะตอบแทนคุณด้วยตัวเงินที่ดีมากๆนะคะความมั่นคงความก้าวหน้าในระยะยาวของชีวิตของชาวราศีพฤษภมาถึงแล้วในปักหลังเดือนมีนาคมนี้นะคะเป็นขาขึ้นมากๆเลยใครที่ทำงานประจำนะคะก็จะมีโอกาสได้รับความเมตตาการสนับสนุนนะคะจากผู้หลักผู้ใหญ่ในชีวิตนะคะที่จะทำให้การงานของคุณก้าวหน้ามีการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งที่สำคัญมาพร้อมกับตัวเงินด้วยนะคะโบนัสที่สูงขึ้นนะคะบางคนอาจจะได้รับเงินพิเศษจากการทำงานนะคะได้รับเงินพิเศษจากลูกค้านะคะที่เขาถูกอกถูกใจในการให้บริการของคุณนะคะการเงินมั่งคั่งร่ำรวยแน่นอนนะคะตรงนี้นะคะยิ่งถ้าคุณนะคะเอาเงินนะคะ ที่คุณได้รับเนี่ยไปทำบุญกับทางศาสนาความเชื่อที่คุณเชื่อนะคะไม่ว่าจะเป็นศาสนาใดก็แล้วแต่ความเชื่อใดก็แล้วแต่นะคะมันจะยิ่งเป็นตัวเสริมพละกำลังให้กับดวงชะตาของคุณให้มั่นคงในระยะยาวมากขึ้นไปอีกนะคะเป็นช่วงเวลาที่ดีสำหรับชาวราศีพฤษภอย่างแท้จริงนะคะเรามาดูกันต่อนะคะในส่วนของความรักความสัมพันธ์นะคะของคนโสดชาวราศีพฤษภค่ะปักนี้นะคะในด้านความรักของชาวราศีพฤษภคนโสดค่ะเป็นอย่างไรนะคะอืม Eight of Swords นะคะ King of Cups นะคะขออีกหนึ่งใบนะคะ แล้วก็ Chariot นะคะ สำหรับชาวราศีพฤษภคนโสดนะคะด้านความรักความสัมพันธ์เตยมองเห็นแล้วแหละว่าตัวคุณเองเนี่ยได้มีความรู้สึกที่ดีๆกับใครบางคนนะคะที่อาจจะไกลกันด้วยระยะทางหรืออาจจะเป็นในเรื่องของสถานะความสัมพันธ์นะคะเรื่องของกรอบของสังคมศีลธรรมอะไรต่างๆความเหมาะสมช่วงวัยช่วงอายุต่างๆนะคะแต่มันเป็นพื้นฐานของความรู้สึกที่ดีอย่างแน่นอนนะคะมีความผูกพันกันนะคะในเรื่องของจิตวิญญาณนะคะ ทุกครั้งที่ได้พูดคุยพบหน้ากันนะคะคุณก็จะรู้สึกถึงการเติมเต็มนะคะของความสุขของตัวคุณนะคะมันอาจจะมีในเรื่องของปัญหาเป็นปัจจัยอะไรหลายๆอย่างนะคะเป็นเรื่องของวิบากกรรมเป็นเรื่องของบทเรียนบททดสอบที่คุณนะคะจะต้องผ่านตรงนี้ไปให้ได้อย่างไรเนี่ยในช่วงของเดือนมีนาคมถึงแม้ว่าอะไรหลายๆอย่างนะคะในเรื่องของปัญหาความสัมพันธ์นี้นะคะคุณอาจจะยังไม่ได้พร้อมที่จะแก้ไขหรือมันอาจจะยังต้องใช้อาศัยเวลาในการที่จะทำให้ทุกอย่างมันราบรื่นไปด้วยธรรมชาติของมันเองแต่ชาวราศีพฤษภก็ยังคงยืนยันที่จะทำตามใจทำตามสัญชาตญาณความรู้สึกของตัวเองคุณอาจจะไม่ได้สนแล้วนะคะว่าในอนาคตมันจะออกมาเป็นไปในรูปแบบไหนแต่คุณจะทำวันนี้ให้ดีเพื่อที่จะให้ความสัมพันธ์นี้มันเป็นไปในรูปแบบที่คุณทั้งคู่มีความสุขนะคะเอ่อมันอาจจะเป็นในเรื่องของการที่จะเลือกที่จะไปในแบบเพื่อนกัลยาณมิตรกันไปแล้วเดี๋ยวอนาคตค่อยว่ากันนะคะท่ามกลางเอ่อสมรภูมิรบต่างๆนะคะปัจจัยหลายๆอย่างรอบด้านนะคะที่ค่อนข้างที่จะกดดันให้ความสัมพันธ์นี้มันไปไม่ถึงฝั่งนะคะแต่ตัวคุณก็จะพยายามที่จะมุ่งมั่นทำชีวิตของตัวคุณให้ดีเผื่อที่ว่าวันหนึ่งนะคะที่ จังหวะโอกาสมันมาถึงพรหมลิขิตชักพาชักนำมาทำให้คุณและเขาสามารถที่จะ สานสัมพันธ์กันได้ต่อในอนาคตนะคะก็เป็นไปในรูปแบบที่ค่อนข้างดีแต่จะต้องใช้สติปัญญาแล้วก็ในเรื่องของกำลังใจที่หนักแน่นพอสมควรกับความสัมพันธ์นี้นะคะส่วนใครนะคะที่โสดสนิทไม่ได้มีใครในใจเลยนะคะตัวคุณเองจะต้องผลักดันตัวเองออกมาจากกรอบความคิดทัศนคติเดิมๆนะคะการมองโลกในแบบเดิมการมองความรักหรือการปฏิบัติตัวกับคนรักในรูปแบบเดิมๆคุณจะต้องพาตัวเองออกไปเจอประสบการณ์ใหม่ๆแล้วนะคะการที่จะอยู่ที่เดิมนะคะหรือการที่จะวนอยู่ในกรอบเดิมๆความรักเดิมๆวังวนเดิมๆหรือการใช้ชีวิตแบบเดิมมันจะไม่ผลักดันให้ตัวคุณได้เจอความสัมพันธ์ที่ดีอย่างแน่นอนเพราะฉะนั้นตอนนี้ set yourself free เลยนะคะออกปลดปล่อยตัวเองจากพันธนาการเดิมๆอย่างที่บอกไปนะคะแล้วคุณจะมีโอกาสได้พบเจอใครบางคนที่มาจากแดนไกลอาจจะเป็นในเรื่องของความสัมพันธ์ออนไลน์ก็ได้อันนี้เช็คให้ดีก่อนว่าเป็นสแกมเมอร์ไหมนะคะถ้าไม่ใช่นะคะสามารถที่จะพูดคุยเรียนรู้ศึกษากันละกันไปไม่ต้องไปคิดมากไม่ต้องไปคาดหวังอะไรมากว่าวันข้างหน้าจะเกิดอะไรขอให้คุณทำวันนี้ความสัมพันธ์ตรงนี้ให้ดีละกันนะคะแล้วเดี๋ยวเวลามันจะเป็นคำตอบให้กับคุณเองนะคะประมาณนี้ในด้านของคนโสด เรามาดูกันต่อนะคะในส่วนของความรักความสัมพันธ์ของคนที่มีคู่ชาวราศีพฤษภนะคะ The Fool ค่ะ โอ้โห Devil นะคะ แล้วก็อ่า Queen of Swords นะคะสำหรับชาวราศีพฤษภนะคะ เห็นถึงพลังงานที่เอ่อเราสองสามคนนะคะ ในที่นี้อาจจะมาในเชิงชู้สาวนะคะ หรืออาจจะมาในรูปแบบของปัจจัยอื่นๆ ที่ทำให้ความสัมพันธ์นี้เนี่ยมันมีความตึงเครียดนะคะ มีเรื่องของเอ่อการกลืนไม่เข้าคายไม่ออกในความสัมพันธ์นะคะ ในปักษ์หลังเดือนมีนาคมนี้ไม่เขาก็เราค่ะ จะตัดสินใจที่จะปลดปล่อยความสัมพันธ์นี้ให้เป็นอิสระต่อกันนะคะ อาจจะเป็นในเรื่องของการเลิกลาก็ได้ หรืออาจจะเป็นในเรื่องของการเอ่อลดสถานะให้เป็นเอ่อไม่ใช่ลดสิ เป็นการเปลี่ยนแปลงทัศนคติเพื่อให้คุณทั้งคู่มีอิสระต่อกันมากขึ้นนะคะ ปล่อยวางกันและกันมากขึ้นต่างคนต่างไปโฟกัสในสิ่งที่เป็นประโยชน์ของคุณทั้งคู่ เพราะเตยมองว่าคุณทั้งคู่มีเป้าหมายในชีวิตที่ค่อนข้างแตกต่างกันนะคะ แต่ว่าสามารถที่จะเชื่อมต่อในการผลักดันกันและกันให้ประสบความสำเร็จได้ ถ้าคุณสตรองมากพอนะคะ ความสัมพันธ์นี้ถึงแม้ว่าจะมีสเปซระหว่างกัน มีระยะห่างระหว่างกัน ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของความคิดการกระทำนะคะ การใช้ชีวิตนะคะ หรืออาจจะเป็นระยะทางที่เกิดขึ้นจริงๆ แต่ถ้าคุณสามารถที่จะปล่อยวางตรงนี้ได้ มันจะยิ่งทำให้คุณทั้งคู่ไปเติบโตในสายงานหน้าที่การงานของตัวเองนะคะ โดยที่ยังคงมีความสัมพันธ์นี้ที่ยังคงผูกพันกันอย่างลึกซึ้งทางจิตวิญญาณอยู่ แต่ถ้าตัวคุณเองและเขานะคะ ไม่ได้ support กำลังใจกัน ไม่หนักแน่นกันมากพอ ปักนี้อาจจะเป็นจุดสุดท้ายที่ความสัมพันธ์นี้จะไปต่อหรือพอแค่นี้ หรือจะมีใครเข้ามาแทรกทำให้ความสัมพันธ์นี้เกิดปัญหาได้หรือเปล่านะคะ ตรงนี้อาจจะต้องเอ่อใช้การดูดวงรายบุคคลนะคะ ก็จะแม่นยำและตอบทุกคำถาม แล้วก็หาวิธีการแก้ไขได้อย่างดีมากขึ้นนะคะ ภาพรวมจะประมาณนี้นะคะ เป็นช่วงเวลาที่ค่อนข้างเซนซิทีฟทีเดียวนะคะ แต่ขอให้เชื่อนะคะว่าถ้าคุณเนี่ย ปล่อยวางนะคะ แล้วสิ่งที่ใช่ยังไงก็จะอยู่กับตัวคุณ ประมาณนี้สำหรับภาพรวมของคนมีคู่ชาวราศีพฤษภนะคะ โอเคค่ะ เรามาต่อกันในส่วนของวิธีการทำบุญเสริมดวงให้กับชาวราศีพฤษภนะคะ กระเด็นออกมานะคะ สองใบ <laughs> เป็นที่เรียบร้อยนะคะเอ่อ Eight of Cups นะคะ แล้วก็ Page of Swords นะคะ เตยคิดว่าในปักนี้นะคะ ชาวราศีพฤษภลองเน้นไปเรื่องของการบริจาคทาน เอ่อ บริจาคข้าวของที่คุณไม่ใช้แล้วให้กับคนที่ด้อยโอกาสให้กับคนที่อยู่ห่างไกลความเจริญนะคะ เป็นทุนการศึกษาเป็นอุปกรณ์การเรียนการศึกษาก็ได้นะคะ เครื่องนุ่มห่มของเล่นนะคะ อะไรก็ตามนะคะ ที่คุณไม่ใช้แล้วนะคะ แล้วเกิดประโยชน์กับคุณคนอื่นนะคะ คุณส่งต่อให้กับเขาได้เลยนะคะ เป็นบุญที่ดีมากๆที่จะส่งเสริมตัวคุณให้มีความสุขกับทางเดินใหม่ๆ การเริ่มต้นใหม่ๆของชีวิตของคุณที่กำลังจะมาถึงในปักหลังเดือนมีนาคมนี้นะคะ โอเคค่ะ เรามาต่อกันในส่วนของเลขมงคลเลขนำโชคให้กับชาวราศีพฤษภค่ะ ปักหลังเดือนมีนาคมนี้นะคะ เลขนำโชคของคุณคือหมายเลข หนึ่งค่ะ แล้วก็หมายเลข ห้าค่ะ หมายเลขหนึ่งห้านะคะ เป็นเลขมงคลสำหรับคุณนะคะ ให้คุณเริ่มต้นใหม่กับอะไรใหม่ๆในชีวิตของคุณได้อย่างเต็มที่ เป็นพลังงานที่ดีที่คุณจะมีความสุขกับปัจจุบันนะคะ เป็นหมายเลขมงคลทางโหราศาสตร์ไทยด้วยหมายเลขหนึ่งและหมายเลขห้านะคะ โอเคค่ะ เรามาดูกันในส่วนสุดท้ายนะคะ จาก Angel Answer ค่ะ มาดูกันว่า พลังงานจากจักรวาลอยากจะบอกอยากจะสื่อสารอะไรกับชาวราศีพฤษภนะคะ ในช่วงปักหลังเดือนมีนาคมนี้ Communicate clearly ค่ะ แน่นอนค่ะ สำหรับชาวราศีพฤษภในปักนี้นะคะ การพูดคุยนะคะ การถนอมน้ำใจ การสื่อสารทุกอย่างให้เคลียร์ให้ชัดนะคะ เพื่อหลีกเลี่ยงความผิดพลาด ความเข้าใจผิดนะคะ หรือความน้อยเนื้อต่ำใจอะไรกันในความสัมพันธ์นะคะ เป็นสิ่งสำคัญมากๆ เพราะฉะนั้น ชาวราศีพฤษภในช่วงนี้ถ้ามีโอกาสที่จะพูดคุยอะไรกับใคร present งานนะคะ หรือในเรื่องของเอ่อความสัมพันธ์ระหว่างคนรักของคุณนะคะ เลือกที่จะใช้คำพูดดีๆให้เกิดประโยชน์กับผู้ฟังแล้วก็ตัวคุณเองนะคะ มันก็จะทำให้ความสัมพันธ์นั้นๆเนี่ย หรือในเรื่องของหน้าที่การงานของคุณสำเร็จลุล่วงราบรื่นไปได้ด้วยดีนะคะ เป็นกำลังใจให้กับชาวราศีพฤษภทุกคนทุกท่านนะคะ เป็นช่วงขาขึ้นสำหรับคุณแล้วขอให้คุณไปอย่างแน่วแน่มั่นคงละกันนะคะ step นี้เป็น step ที่สำคัญสำหรับคุณนะคะ โอเค ก่อนที่จะจากกันไปนะคะ เตยฝากกดไลค์ กด subscribe คอมเมนต์ เป็นกำลังใจกับเตยด้วยนะคะ เอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ